ครับท่านผู้ชมที่รับชม ช่องของบาสวนทุกท่านนะครับคลิปนี้เรามาพูดคุยถึง สถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับซึ่งในฤดูกาลใหม่ที่นับวันก็ใกล้จะเปิดหีบกันแล้วนะครับ จะเริ่มเปิดหีบในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็นับวันเวลาก็ประมาณสิบกว่าวันนะครับสองสัปดาห์ที่พี่น้องจะได้เตรียมตัวหาแรงงานหารถตัดนะครับในการที่จะตัดอ้อยซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ การตัดอ้อยก็จะยากลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่าทางสอนอนั้น ก็มีมาตรการต่างๆนะครับที่มากดดันพี่น้องชาวไร่อ้อยต้องให้ตัดอ้อยสด กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มี ข่าวคราวเกี่ยวกับราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับ ที่ทางกนนั้นเคาะมากบเคาะมาแล้วนะครับ ก็จะประกาศใช้ ก่อนที่จะเปิดหีบนะครับก็ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประกาศราคาอ้อยเบื้องต้น กันให้ทราบ กันแล้วนะครับ ซึ่ง จากการทำประชาพิจารณ์ที่ทาง ชาวไร่อ้อยเราคัดค้านนะครับ โต้กันเดือดเลยทีเดียวในวันนั้นนะครับ ที่ทางโรงงานกับ หน่วยงานภาครัฐนั้นขยับให้เราได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ทางโรงงานเราก็ ไม่อาจจะรับได้นะครับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยเราก็ไม่อาจจะรับได้นะครับ ทางสมาคมต่างๆทำหนังสือคัดค้าน เรื่องราคาอ้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่ทางกบเคาะมาก่อนหน้านั้นนะครับ ท่าน รองเลขานะครับ ท่านณรุณสุขสมานนะครับก็รับเรื่องแล้วก็นำเสนอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มีการสั่งการให้ไปรวบรวมข้อมูลมาใหม่นะครับ ก็มีการประชุมกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ได้ มีมติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทสำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นในฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดทับหกแปด อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทก็จะประกาศใช้ ใช้ราคาเดียวทั่วทั้ง ประเทศนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่นี้นะครับราคาอ้อย ก็ไม่ตรงใจของพี่น้องชาวไร่อ้อย เท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับก็ถอยกันคนละก้าวนะครับระหว่างโรงงาน และพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งการขัดแย้งกันตั้งแต่ เรื่องผลพลอยได้ก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ก็ มีการขัดแย้งระหว่างพี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงงาน ก็ยังไม่อาจจะนำมาใช้พรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ นะครับก็ยังไม่อาจจะประกาศใช้ได้ เพราะว่ายังหาจุดลงตัวไม่ได้นะครับ ซึ่ง ในฤดูกาลใหม่เรื่องการตัดอ้อยสดนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อย ขอ นะครับ ตันละสองร้อยนะครับ ก็คงจะเป็นแค่การขอนะครับสำหรับความคิดส่วนตัวของบาซุนนะครับก็คิดว่า เป็นได้แค่แนวทางในการขอแต่ภาครัฐจะให้หรือไม่ขนาดปี ที่ผ่านมานะครับปีหกหกที่ผ่านมานะครับที่ทางภาครัฐมีนโยบายต่างๆออกมาให้พี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดนะครับก็ยังไม่มีการที่จะช่วยเหลือพี่น้อง นะครับเพราะว่า พี่น้องก็ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแต่ทางภาครัฐก็ยัง เล่นแง่นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐและชาวไร่นะครับ ก็อย่าให้ อุตสาหกรรมนี้ ต้องถดถอยนะครับ ภาครัฐก็ควรจะเห็นใจพี่น้องชาวไร่บ้างเพราะว่าพี่น้องชาวไร่ก็ทำดีกันมาก พอสมควรอยู่ถึงไม่ได้ตามเป้าที่ภาครัฐตั้งไว้นะครับในการทำก็มีการ ยากลำบากพอสมควรนะครับบางพื้นที่ก็ตัดสดยากนะครับแต่เพราะว่าเกิดมา ก็ทำอ้อยจำเป็นต้องทำนะครับจะเปลี่ยนไปทำเป็นพืชอย่างอื่นนั้นก็ไม่ถนัดถนีนะครับ ก็จำเป็นต้องทำ นะครับ แต่ผู้ที่มีศักยภาพ ในการตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีไปนะครับ ก็ดีใจกันด้วยนะครับแต่ผู้ที่ไม่มีศักยภาพเราก็ต้องเห็นใจนะครับเพราะว่าเราก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็ตัดสดไม่ได้จำเป็นต้อง ใช้แรงงานคนตัด และแรงงานคนตัดสดเขาก็อยากได้เยอะ นะครับ เขาก็ไม่อยากได้เท่ากับที่ตัดอ้อยไฟนะครับจำเป็นต้องให้ตัดอ้อยไฟนะครับ สำหรับบางพื้นที่ทางหน่วยงานรัฐก็ควรจะพิจารณากันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับสำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ